ที่นี่เคยถูกขนานนามว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แดนอีสาน และมีแหล่งโอโซนเป็นอันดับ 7 ของโลก แต่มาวันนี้ ถูกปกคลุมไปด้วย PM 2.5 ที่เกิดจากการเผาทำลายป่า ถ้าทุกภาคส่วนไม่ช่วยกัน ก็คงต้องถึงวัน อวสาน วังน้ำเขียว โอ้โห วิวพระอาทิตย์ตก โอ้โห มุมนี้แม่งสุดยอดอ่ะ จริง สวยเกิน โอ้โห สวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่วังน้ำเขียวอีกครั้งหนึ่งนะ ไปดูซิว่ามันเป็นยังไงบ้างหลังที่เราไปมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่นานมากหรอก แล้ววันนี้เราจะมีเพื่อนร่วมทางด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นใคร เจอกันนะ
มีโรมัน
พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยังต้อนรับสมาชิกใหม่สำหรับทริปนี้
เย่
ไปไหนไปไหนไปไหน
วังน้ำเขียว
วังน้ำเขียว ป้ายแรกเราไปที่ไหนก่อน โอเค
พิซซ่าเตาถ่าน
เก
ไป โกโก้
เฮ้ย
ไปดีเลย
ไปดิ
ไม่จำ
ถึงแล้วจริงดิ
และเราก็มาถึงกันแล้วนะทุกคน กับทอสคานาวัลเล่เขาใหญ่ ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของเขาใหญ่เลยนะทุกคน ที่รวบรวมทั้งร้านอาหารคาเฟ่และโรงแรมที่เป็นสถาปัตยกรรมของทางอิตาลีเอาไว้ที่นี่นะทุกคน ใครที่มาที่นี่แล้วเนี่ยต้องการที่จะพักผ่อนค้างคืนเนี่ยก็มีห้องพักหลากหลายแบบให้ทุกคนเลือกเลยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นโซนโรงแรมหรือว่าโซนบ้านพักที่เป็นรีสอร์ทและก็มีกิจกรรมเนี่ยให้ทุกคนทำมากมายเลยนะครับ หรือใครจะมาแบบเราเนี่ยก็เลือกที่จะมาแค่ทานอาหารบนหอเอนเมืองปีซ่าที่เขาจำลองเอาไว้ที่นี่นะทุกคน และรอบๆหอเอนเนี่ยเขาก็ได้จำลองยกเมืองท่าของทางอิตาลีเนี่ยมาไว้ที่นี่ ก็จะมีทั้งร้านอาหารร้านคาเฟ่เนี่ยเต็มไปหมดแล้วทุกคน ถ้าใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยลองแวะมาดู ผมรับรองว่าสวยไม่ผิดหวังแน่นอน หิวมานานแสนนาน
ดีนะได้นี่ไปหนึ่งฝัก
<laughs> ลองท้องด้วยข้าวโพดแถวแถวแถวมวกเหล็กเหรอตรงนั้น อันนี้เอาจริงแล้ว
ลองท้องแกใจเย็นนะ
ของจริงเรานะมันอยู่ในรถเราของจริง
เอ็นไหมทุกคน เอ็นเปล่า
แกไม่ยอมให้เขาทก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใช่หรือเปล่า ชั้นสองชั้นสอง ไปเลยพี่ เข้าลิฟต์เหรอ ทำไมไม่เดินบันไดอ่ะ แดมแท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 ม
ถึงแล้วดิ
แทม
ถึงแล้วถึงแล้ว
โอเค
โต๊ะสีฟ้า นี่เขาปิดร้านเลยนะเนี่ย
ปิดร้านเลี้ยงเราเลยเหรอ โอ้ สวยสวยสวย
อ๋อนี่เขามีข้างในเดินด้วยเหรอ
นี่วิวข้างนอกเป็นอย่างนี้
ใช่ครับข้างในก็จะเป็นร้านอาหารด้วยครับ
อ๋อคือที่ตามหามานานใช่ไหม่
ใช
นั่งรถมากว่า3 ชั่วโมงรถก็ติดคนก็หิวงงมาก
ดีนะไม่โดนไก่ย่างข้างทางเลย
เกือบจะแวะปอประทีปหลายทีแล้ว
ตอนที่ถึงยังก่อน
ยังไปอีก
ยัง โชคดีที่ปอประทีปถึง
โหเย็นนี้น่ากินอ่ะ
ก็โชคดีนะถ้าเดลิ
ปีกไก่ซอสบาร์บีคิว
โอ้โหเขาดูมันแห้ง
ไม่แห้งเขาทำมาเด็ก
อ๋อเขาเลาะมาแล้วอ๋อเขาทำอย่างนี้
เอ อ ใช่ใช่โอ้โห
เขาก็ เฮ้ย ขามันหายไปไหนปกติมันก็อวบใช่ไหมเธอ
นี่ไง เนี่ยไม่รู้อีกแล้วเนี่ย
ทำไมเอากระดูกมาวะ
โอ้พาสต้าเส้นแบนผัดกับซอสมันกุ้ง
ผักโขมอบชีส
และหอยเชลล์ฮอกไกโดโหน่ากินมาก
เอา พิซ
พิซซ่าก่อน
ซ่ามาการิต้า ผักโขมอบชีส แล้วก็สปาเกตตี้ ทะเล เอาไก่ไหมเธอเอาไก่แล้วก็ไก่
ไก่ด้วย เอา ไก่บาร์บีคิว
บาร์บีคิว
แค่นี้ครับ
ดูไก่ลอกคราบแกดิ
โหมี taste หนึ่งสองสาม
แล้วก็ไม่เคยซื้อเองนะ
กินเลยเริ่มเลยชิมไปก่อน เนี่ยแกอยากชิมของฉันเห็นไหม
ไปดูไก่ลอกคราบหน่อยมันจะ
อืม
ยืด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 
ใช่ใช่
นี่พี่ทายอยู่
เรียบร้อยแล้วทุกคน signature ที่นี่ก็พิซซ่านะอร่อยมากลองมาชิมดูมันอยู่ตรงหอเอ็นเมืองปิซ่า นี่ตรงนี้เลย ไปเดี๋ยวพาไปเดินเล่นรอบๆกันสักหน่อยแต่ร้อนมากเลย เขาทำเป็นเมืองเมืองหนึ่งเนาะ อ๋อมีร้านอาหารเขามีร้านอาหารมีอะไรเยอะ ทอสคานา <laughs> สวยไหม สวยมาก ถ้ามาตอนพลบค่ำเนี่ยก็จะดีนะ เพราะมันมีร้านเยอะเนาะ ร้านน่ารักน่ารักเพียบเลย
ควรจะมาตอนเย็นๆ
นี่มันก็จะเป็นเมืองอย่างนี้เลยทุกคน ถ้ามาตอนเย็นๆน่าจะโอเค ตอนนี้ร้อนมาก มีร้านให้นั่งชิลริมน้ำ มีเมืองสวยๆให้ถ่ายรูป แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ความวุ่นวายของการถ่ายรูป
เหลือไว้ให้ที่หนึ่งแซวตรงนี้ป่ะ
และรูปที่ได้ เป็นอย่างนี้ <laughs> ไม่น่าได้อะ เทคที่สองรูปที่ได้ แอะ
ไม่เหมือนจะนะ
โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเข้าที่พักกันที่วังน้ำเขียวแล้วเจอกัน
จะไล่รวยริน ติดปาก ติดหู
และเราก็มาถึงกันแล้วนะทุกคน ที่นี่ไร่ปันตะวัน จะตั้งอยู่ที่วังน้ำเขียวเลยนะทุกคน ซึ่งที่ไร่นี้เนี่ยที่พักเนี่ยจะเป็นโดมนะทุกคน มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีห้องน้ำในตัว และที่นี่ทุกคนยังสามารถนำเต็นท์มากางเพิ่มได้นะทุกคน ถ้าใครเป็นสายกางเต็นท์เนี่ย และที่ตั้งของไร่นี้เนี่ยจะตั้งอยู่บนเนินเขานะทุกคนทำให้เราชม sunset เนี่ยได้อย่างสวยงามเลยนะทุกคน และที่นี่เนี่ยเราเคยมาพักกันครั้งหนึ่งแล้วนะทุกคน ทั้งเจ้าของและพนักงานต้อนรับเนี่ยเป็นกันเองมากๆเลยทำให้เราต้องกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ตอนเช้าเตรียมตัวหนาวเลยเหรอ
ใช่
หนาวมาก
แบบ ไม่สามารถรู้ตัวได้
อ๋อ
กลางวันน่ะร้อนแบบเนี้ย
อ่า
อ่า
เช้ามาคือ
อือหือ
คนละอย่างเลยอ่า
โอเคโอเค
เสื้อกันหนาวไม่เอามานี่มี
เออ แล้วผมไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาด้วย
ปัญหาแน่นอน
ใครจะไปถึงขนาดนั้น
ลูกงี้ <laughs>
ของคุณนุ้ยบอกว่าเป็นลูกค้าเก่า
ใช่ใช่
ก็บอกเอาลูกค้าเก่า
เนี่ยเก่าเก่านี่จะเริ่มกึกแล้วเนี่ย
ก็บอกเป็นลูกค้าเก่า
ถ้ามาอีกทีนี่กึกแล้ว
ลูกค้าใหม่มาด้วย
นี่ดู
เออแต่รอบนี้เอาลูกค้าใหม่มาด้วย
กึก
เอ๊ะนั่นก็คนใหม่นะ
เฮ้ย คนเก่า
นี่คือให้มอเตอร์ไซค์ไว้ใช้ด้วยเหรอ
<laughs> เดี๋ยว โอ้โหใจถึง
จะไปไหนแล้วจะเอามอเตอร์ไซค์ไว้ใช้เนี่ย
ช่วงเย็นเนี่ยเราก็ได้มาเดินซื้อของเพิ่มเติมที่ตลาดนัดชุมชนนะทุกคน ตลาดจะตั้งอยู่ที่แถวๆโรงพยาบาลวังน้ำเขียวนะทุกคน ซึ่งไม่ไกลจากที่พักเรา ที่ตลาดนี้จะมีของขายเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของกินของใช้มีครบหมดเลย และที่สำคัญแม่ค้าที่นี่เนี่ยน่ารักเป็นกันเองทุกคนเลยครับ เข้าตลาดที่เราต้องการดีกว่า <laughs> โหผักโคตรดี
เช้านี้ดริปกาแฟกินสลัด
ได้ โอ้ยมีถุงหูหิ้วด้วยอ่ะ <laughs> ดีดีดีถุงหูหิ้ว
ฮันแลนด์ไม่เคยเห็น
<laughs> ทำไมถูกเกินไปเหรอ
ยำหัวขมิ้น
โอ้ยำยำยำ
ยำหัวขมิ้น
มีเรียนด้วย ดุเรียนดุเรียน มีทุกสิ่งอย่างที่ต้องการหอยจุ๊บก็มีอาหารทะเลก็มี นี่เทาปะ เนี่ย
คือใช่ไหม
ใช่เทาไหมไม่รู้เหมือนกันนะ เห็ดนางฟ้าเหรอ ใช่ใช่ไหมครับเห็ดนางฟ้าใช่ไหมครับ ทำไมเขาเรียกนางฟ้าครับเขาสวยเหรอครับ หรือว่าคนขายสวย
ป้าบอกว่าให้ฟรีเลย
ตอนนี้สวยกว่าตอนสาว
อันนี้มันเหมือนขแขนงเลยอ่ะ ทำไมต้องเอาอันนี้ด้วยอ่ะ มันกรอบอร่อยเหรอเล็กๆอ่ะ อ๋อ พอแล้วละมั้ง อย่างนี้ก็ได้นะพี่สักโลนึง กินให้หมด
5 บาทพอดีเป๊ะเลย
โอ้โห
มือทอง
มือทองมากเลย ได้ครับ นี่เดี๋ยวเอาที่ผมพี่
รูปโลเบอร์นี้ประมาณนี้
ได้ยังพวกผักอ่ะ โอ้โหเนี่ยนะ50 บาทเนี่ยก็50 บาท
40นี่ไง
นี่40 บาท
แต่มันใหญ่ไง
ไปต่อ ไปดิ เนี่ยเรามาเดินตลาดนะตอนหิวเราก็จะอย่างเงี้ย อะไรก็อร่อย จ้า
ได้ยินด้วย
พรุ่งนี้รวยนะพรุ่งนี้รวย มันจะออกเลขอะไรครับแม่ค้า ช่วยไหมคะซื้อใบหนึ่งใบนี้เลย
เอาเลยร้อยเดียวจ้ะ
มาดูว่าจะถูกไหม
ยังไงเขาไปอยู่กับปู่เขาจะก้าวหนู ทำไม
รวยแน่นอน ไป
ค่ะมีฝรั่งค่ะ
ฝรั่ง
50 บาทค่ะ
เอาโลเดียวครับผม
เลยค่ะ
ให้ผมเลือกผมก็ไม่รู้หรอกว่าอันไหนอร่อย
อย่างนี้ได้ปะ
ลูกอย่างนั้นแหละอร่อย
ได้สิ
เนี่ยเหรอ
ค่ะเนื้อหนา
ได้แล้วล่ะโลหนึ่ง
ป่นข้าวคั่วไก่บ้านนะคะ
40 50 บาทขอบคุณครับ อ๋อเมื่อกี้เราก็ผ่านร้านนี้ ได้เวลากินกันแล้ว ได้เวลาพอดีไป go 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 ทางนี้เลยนะ โอเค แจม แม่ครัวประจำทีมงานอันนี้คือ คนให้กำลังใจ รอกินเท่านั้น <laughs> หุยแสงสวยมากเลยตอนเนี้ย <laughs> โอ้โหวิวพระอาทิตย์ตก โอ้โหมุมนี้แม่งสุดยอดอ่ะ จริง สวยเกิน โอ้โห จะมีอะไรชิลไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ชาบูมาม่าวุ้นเส้นสวยสวย ได้ เออ นายเพื่อนกัน คราวที่แล้วก็เล่นด้วยกัน อะไรหล่น แจ่มเลย นี่ถ้าเราตั้งกล้องถ่ายรูปตอนนี้นี่แสงสวยมากเลยนะ
จะกดว่ะ
ถ่ายทั้งหมดเริ่ม
<laughs>
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน หนึ่งสองสาม
อ้าวทันไหมเนี่ย
เธอต้องตั้ง 10 วิ
ก็เมื่อกี้ขอ ก็10 วิเขาบอกว่า มันไวเขาบอกวัน
โอ้เอา10 วินั่นแหละจะได้ตั้งท่า
1 2 3 4 เชี่ยเอ้ยเชียด วันคนโสดแล้วเหรอวันเนี้ย แสงสวยที่กล้องนั้นนะ ใช่ พี่นะก็ต้องเห็นแล้วพี่นะใส่แว่น <laughs> <laughs> ชวนแล้วไม่มา มา บรรยากาศดีดี
จริงดิ
<laughs> บรรยากาศดีมาก ไปแล้ว
ไม่มานะเสียดายแย่เลย
<laughs> ใช่ใช่ โอเควันนี้พอแค่นี้เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าจะไปไหนก็คอยติดตามกันนะครับบ๊ายบาย สวัสดีเช้า ก็ไม่เช้าแล้วนะสายๆที่วังน้ำเขียว
เอาวาเลนไทน์ดิ
วันนี้วันคนอะไร <laughs> วันคนแฮง
ไม่สดหรือเปล่า
และเช้าวันนี้เราก็ได้พาเพื่อนๆมากินร้านอาหารโปรดของเราคราวที่แล้วเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งธรรมดานี่แหละที่อยู่ไม่ห่างจากที่พักเราและครั้งนี้ก็ยังรสชาติอร่อยและประทับใจเหมือนเดิมเพื่อนๆก็ชมว่าอร่อยมากๆเลยนะทุกคน อิ่มแล้ว เรียบร้อย ไปต่อกันที่
อะไรนะ
Stay with me เดี๋ยวรถอ้อยก็เอาไปกินโบกอยู่นั่นแหละ <laughs> คาเฟ่ฝั่งตรงข้ามโอ้เมื่อก่อนมันยังเป็นเพิ่งเหมือนถมดินใหม่ๆอ่ะ
ให้รื้ออ่ะ
ไป สวัสดีครับ เบเกอรี่เขาอร่อยนะเบเกอรี่อ่ะ <laughs> ของผมอเมริกาโน่ครับเย็นไม่หวานครับ คั่วกลางครับ หน้าไหม้เหรอไม่เอาเหรอ <laughs> ไม่นั่งมุมนี้เหรอถ่ายรูปสวย อะไรนิ่ม ไม่ใช่โต๊ะนั้นอะ
เคยกินไหมเดี๋ยว
อันนี้อะไรนะครับ Flower นี่ของเธอเหรอ ของเธอกินอันนี้เหรอ อ๋อดูไฮโซด้วย
ข้างล่างคือน้ำตาลล้วน
<coughs> ข้างบนกาแฟข้างล่างน้ำหวาน
เอียงเบาเบา
ร้อย ไปกันต่อ <laughs> ที่ไหนไม่รู้ คอยดูกันละกัน
เราไม่มีแผนไงเราเป็นผู้สังภาระไง
ใช่ no plan อ่ะแล้วเราก็มาถึงบ่อน้ำผุดธรรมชาตินะ ประวัติเป็นยังไงไปฟัง และเราก็มาถึงน้ำผุดปากช่อง หรือน้ำผุดธรรมชาติบ้านท่าช้างนะทุกคน ที่นี่เนี่ยจะตั้งอยู่ที่ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะ ซึ่งตาน้ำที่นี่เนี่ยจะมีน้ำผุดออกมาตลอดปีเลยนะทุกคน โดยน้ำที่ผุดออกมาเนี่ยก็จะเป็นน้ำฝนที่ตกลงมานี่แหละ แล้วลงไปอยู่ใต้ดิน และตอนที่ผุดออกมาเนี่ยก็ได้ผ่านชั้นหินที่มีแคลเซียมคาร์บอเนตสูง เลยทำให้น้ำที่นี่เนี่ยมีความใสและมีสีเป็นสีฟ้าเขียวเหมือนกับสระมรกตเลยนะทุกคน ปกติน้ำมันต้องสีเขียวๆใช่ไหมพี่ เป็นสระมรกตอะนะ
พี่มาก่อนเมื่อช่วงเช้าอะอยู่ในกลุ่มที่ส่งไลน์ไปอ่ะ ไม่เขียวให้เลยตอนเช้า
อ๋อ ปกติน้ำจะต้องเขียวกว่านี้เนาะ แต่นี่ก็ออกเขียวๆอยู่นะ นี่ก็เขียวอยู่ สีฟ้าเขียวๆใสๆ มีคนเล่นน้ำเยอะแยะเต็มไปหมด อันนี้คือสิ่งที่รีวิวแรกที่เราจะมากันนะครับ และอันนี้
มีรีวิวให้ดูด้วย
คือรีวิวณปัจจุบันนี้ <laughs> เขาผู้นี้กำลังนั่งดื่มด่ำกับความสวยงามบ่อน้ำสีฟ้าที่ผุดมาจากใต้ดิน แต่ที่ไหนได้ความจริงแล้วเขามาดูผู้ชายโดดน้ำอยู่ วิวเมื่อกี้ยังไม่หนำใจสำหรับเขาเคลื่อนย้ายร่างมาในที่ที่เหมาะเจาะกว่าเดิม แล้วเขาก็ดื่มด่ำต่ออย่างหนำใจ เรียบร้อยแล้วทุกคน บ่อน้ำผุดสีฟ้า ก็สวยดีนะ ใครอยากมาเล่นน้ำก็ได้อยู่ แต่ถ้าใครไม่อยากเล่นน้ำก็แนะนำมาช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเนี่ย คนจะไม่เยอะมาถ่ายรูปสวยๆได้ หรือใครอยากจะมาพายเรือคายักที่นี่ก็มีบริการเยอะแยะเลยนะทุกคน ไป เดี๋ยวไปกันต่อที่ไหนตามไปดูกัน จิบกาแฟสวยๆ
เราจะมาอยู่ บนเขา ฤทธิ์แต่ไม่ใช่ไอ้ฤทธิ์กินแบ็ค
สวนผักลุงฤทธิ์ ดูสิว่ามีอะไรอร่อยบ้าง และเราก็มาถึงสวนผักลุงฤทธิ์กันแล้วนะทุกคน ที่ร้านเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะทุกคน ซึ่งสวนผักลุงฤทธิ์เนี่ยจะได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะจากนักท่องเที่ยว เพราะว่าทางร้านเนี่ยได้ปลูกผักปลอดสารพิษจากฟาร์มของตัวเองเลยนะทุกคนทำให้อาหารที่เนี่ยมีความสดใหม่ดีต่อสุขภาพมากๆเลย เมนูที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูสเต็กและเมนูเกี่ยวกับสลัดนะทุกคน และเมนูที่พลาดไม่ได้เลยเนี่ยที่ผมมาที่นี่แล้วต้องสั่งทุกครั้งเนี่ยก็คือซี่โครงหมูย่างเป็นไซส์จัมโบ้นะทุกคนใหญ่ๆเลย ใครผ่านไปผ่านมาลองแวะมาชิมนะ รับรองไม่ผิดหวัง
นี่ไงไก่โคราชอ่ะพี่ <laughs> พี่นัท
มีชุดต้มเล้งด้วยนะ
ไก่โคราช ไขมันน้อยกว่าไก่ทั่วไป 62% นะ
Signature เป็นซี่โครงหมูย่างนะคะ
ได้
จะเอาหนึ่งครับเอา
เอาเป็นโครงตัดหรือโครงใหญ่ดีใหญ่หนึ่ง
โครงใหญ่ครับ
จ้ะ
แล้วก็เอาเธออะไรปลาเหรอ
แล้วก็ปลาไซส์ S
นี่สาขาข้างในยังอยู่ไหมครับ
นั้นตรงนี้ปิดแล้วค่ะ
อ๋อที่เลี้ยวเข้าไปตรงเนี้ยเอาไปแล้วก็มาย้ายมาอยู่นี่หมดเลยอ๋อ
ระหว่างนี่กับนี่
โอ้ใหญ่มาก
พี่กด
มือใหญ่มากเลย
ไอ้นี่ก็ ต้องอย่างนี้
เนี่ย
ได้แล้ว โอ้ใหญ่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 
โอ้มันใหญ่กว่าจานนะ
ใหญ่ดี
มันใหญ่กว่าจานดิ
มันยิ่งใหญ่เกินไป
ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเลย ครั้งแรกเลยเนี่ยถ้าแม่เห็นทำไงเนี่ย
แต่เหรอ
แม่เห็นไม่ได้นะอย่างเงี้ย ใช่ไหมแค่มือ
แม่จับพักมือเลยนะ
นี่
เขาหมักดีอร่อยอยู่นะ
อร่อยมาก
ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเขาก็อร่อยนะ
มองเลย
อิ่มเรียบร้อยสเต็กลุงฤทธิ์อิ่มไหม
อิ่มแป้
อิ่มแป้
ต้องแล่ท้องออกมาดูเลย
<laughs> ปิดคลิปไหม
อิ่ม
กลับบ้าน
ฮะ
บายไปเจอกันทริปไหนอีก
ทริปไหนอีก
คลิปนี้พอแค่นี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
โอเค
บ๊ายบาย แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับกับทริปวังน้ำเขียว 2025 นี้นะทุกคน ถ้าทุกคนติดตามเราตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยทุกคนก็จะเห็นนะว่าที่วังน้ำเขียวเนี่ยถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นและควันจาก PM 2.5 เต็มไปหมดแล้วทุกคน ถึงตอนนี้เราทุกคนต้องตระหนักและก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือที่จะต้องลด PM 2.5 ลงให้ได้จากตัวเราเองและทุกภาคส่วนเราต้องช่วยกันเราจะได้มีอากาศที่บริสุทธิ์หายใจเข้าไปในร่างกายของเราเราจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงและส่งมอบอากาศที่ดีให้กับลูกหลานของเรากันต่อไปนะทุกคน ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย